สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้มากับยูมิโกะอีกแล้วนะคะ ไม่ต้องถามเลยค่ะ มาบ่อยมาก งงมากนะคะ พี่ทีมงานพายูมิมาแกงอีกแล้ว ยูมิกลัวความเร็วนะคะ แต่ไม่กลัวความเสียว พี่ก็เลยจัดให้1แมตช์ค่ะ ไปดูกันนะคะว่ายูมิจะโดนอะไรบ้างวันนี้
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, something needs change. 'Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a fist full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back.
พอได้เปลี่ยนของ AC Power เนี่ย
ครับครับ
ทำให้รถคันนี้มันนิ่มนอนหลับสบายรถเรานิ่งโค้งหน้าโค้งหลังเนี่ยสำคัญมากพอหลบแล้วเรามันไม่เตลิดออกไปอ่ะทำความปลอดภัยให้กับตัวเองเบรกเบิกอะไรดีถ้าใครมีรถเดินทางไกลๆมั่นใจอยากจะแนะนำ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
โต้ครับ TRM Racing Wheel
มีแฟนหรือยังอะคะ
โสดครับ
ต้องถามยูมีต้องถามแบบว่าเขาตลอดเลยว่ามีแฟนหรือยังถามทุกคนจริง ๆนะคะ ทุกเทปเลยหนูอยากรู้ว่าพี่แต่งรถอะไรบ้างคะคันนี้
ทำไปเยอะเลยครับ เปลี่ยนเครื่องใหม่ครับ
ทำมาเยอะอะไรทำอะไรมาเยอะบ้างคะ
ทำทุกอย่างเลยครับที่แต่งได้
โม แล้วของเต็งได้โมป่ะคะ
เดิมๆครับ
อ๋อเดิมๆหรอ รถโมสวยมากเลยค่ะพี่ปกติจะชอบแบบอะไรเดิมๆนะคะ
ครับผม
ถึงโมก็ชอบค่ะชอบหมดเลย
แต่อันนี้ชอบโมครับ
ชอบโม รถนี่คือแบบว่าหนูไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยหนูอยากรู้ว่าอันนี้มันคือรถอะไรคะพี่แต่งอะไรมาบ้าง
คันนี้เป็น Datsun ครับ 620 ครับ ก็แต่งเปลี่ยนเครื่องใหม่ครับ เป็นเครื่อง 3UZ 4,300 cc เปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา เกียร์วีโก้เลยครับ 5 เกียร์ ช่วงล่างใหม่ ช่วงล่างเป็นโช้คนอนทั้งหมดเลย 4 ต้นครับ แล้วก็ล้อขอบ 18 เป็นล้อ Fast9 นะครับ ก็เบรกของเป็นพี่หนึ่งเขาจัดให้ครับ 4 ล้อเลย
พี่คะแล้วภายในเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ภายในก็เป็นสร้างขึ้นมาใหม่ ปีเนียมนะครับ ตีขึ้นมาใหม่ เบาะเป็นคาร์บอนครับ ก็มีพวงมาลัย แล้วก็มีเบรกมือไว้สำหรับ drift ได้ครับ มีเก Defi หลายตัวเลยครับ
งั้นวันนี้พี่ก็จะพาหนูขึ้นคันนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมเดี๋ยว
เสี่ยวไหมเอ่ย
ผมว่าสุดๆนะเสียวสุด
จริงเหรออันนี้หมายถึงเจ้าของรถหรือว่ารถอ่ะ
ๆคนนั่งครับ
อ๋อโอเคแต่หนูกลัวความเร็วนะคะอย่าแรงได้ไหมอ่ะ
<laughs> ได้ครับแค่เสียวอย่างเดียว
โอ้ชอบอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยค่ะว่าเสียวแค่ไหน
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough.
มันเสียวแค่ไหน งง อ๋อ จะเป็นลม หนูเป็นคนกลัวความเร็วมากพี่ความเสียวนี่คือต้องบนเตียงเท่านั้น เสียวไหมเอ่ย โอ๊ยเอาหนูมาเป็นพริตตี้หนูมาเป็นอะไรเนี่ย
Evo Extreme ระบบ AI ปรับคันเร่งแบบอัจฉริยะ โหมดปิดควันตั้งค่ารอบได้เอง โหมดเดินหอบเพิ่มความโหดให้กับรถของคุณ โหมดสปอร์ตสามารถเลือกได้ 8 preset ให้ความรู้สึกขับสนุก Evo Extreme ตอบโจทย์ทุกการขับขี่
โอ้โหทุกคน คือแบบโดนแกล้งอีกแล้วค่ะ คือบอกแล้วนะว่าไม่ชอบความเร็วอ่ะ แต่ก็ความเสียวก็ได้อยู่อ๋อพี่ค่ะ หนูได้ยินมาว่าพี่ก็เปิดร้านแต่งรถด้วยขอฝากให้คนทางบ้านรับรู้หน่อยค่ะว่าช่องทางการติดต่ออะไรบ้างเอ่ย
ใช่ครับ ก็เป็นเพจนะครับ TRM Racing Wheel นะครับ เป็นเพจร้านนะครับ ร้านก็อยู่ที่ศาลายานะครับ พุทธมณฑลนี่เองครับ
อุ้ยใกล้บ้านหนูเลยอ่ะ
ฝากด้วยครับ ครับผม
หนูไปหาได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
อุ้ยต้องต่อเขาตลอดเลยอ่ะ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่ชมคลิปนี้นะคะ ฝากติดตามยูมิด้วยนะคะยูมิโกะมิยากิค่ะ ถ้าอยากให้ยูมิมาเสี่ยวแบบนี้อีกนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ไปละค่ะ พี่ไปกันเถอะเร็วๆ โอ๊ยไม่ไป ไม่ไป ไม่ไป แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ รายการเหวอดิคะทางเพจ Truck Only นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ Truck Only Channel นะคะ ติดตามด้วยค่ะ เดี๋ยวหนูไม่ได้เงินค่ะ
Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough.
I bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad.